คุณลุงตุ่นครับ วันนี้มีอะไรสนุกสนุกๆให้ผมทำบ้างครับ นี่คือเมล็ดพืชวิเศษ ลองเอาไปปลูกดูสิ แต่ต้องดูแลอย่างดีด้วยความซื่อสัตย์นะ อืม เป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าหนู ต้นไม้ของเจ้าเติบโตถึงไหนแล้ว โอ้โห โตเร็วมากเลยครับ สูง เท่านี้เลย